เราต่างที่มา ภาษาหน้าตาไม่เหมือนกัน เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ต่างกันไป แต่เราเกิดขึ้นมา รู้ว่ามีหน้าที่มาสร้างความดีมาด้วยกัน
แม้ตัวน้อยๆแต่หัวใจมีพลัง มีความฝันปณิธานที่ยิ่งใหญ่
เขาสูงลำเทียมฟ้า พันนากว้างใหญ่ไพศาลอุปสรรคนานาร้อยพัน แสงตะวันจะฝ่าฟันไป สร้างโลกให้สดใส สร้างด้วยใจเราทุกคน แสงตะวันจะยืนยง มั่นคงสร้างความดี
เราแสงตะวันผู้นำสันติสุขเราจะบุกไปทุกที่ไม่มีท้อ
แม้หนทางจะไกล จะมุ่งไปต่อ แสงตะวันไม่ท้อสร้างความดี เขาสูงลำเทียมฟ้า พันนากว้างใหญ่ไพศาลอุปสรรคนานาร้อยพัน แสงตะวันจะฝ่าฟันไป สร้างโลกให้สดใส สร้างด้วยใจเราทุกคน แสงตะวันจะยืนยง มั่นคงสร้างความดี
ศูนย์อบรมเยาวชนสบเมยนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนสบเมยวิทยาคม แล้วก็โรงเรียนบ้านแม่สวดน้องๆนะคะ ทั้งสองโรงเรียนมาเป็นจิตอาสา มาเป็นทีมงาน มาเป็นอาสาสมัครในการช่วยงานไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่ศูนย์การบูชาข้าวพระ หรือว่าการจัดกิจกรรมนอกพื้นที่จิตอาสาไม่ว่าจะเป็นที่วัดใกล้เคียงนะแล้วก็พาน้องๆไปจัดกิจกรรมนะคะ แล้วก็ทางในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของราชการตามอำเภอนะคะ แล้วก็อาศัยน้องๆชุดนี้มาช่วยงานเป็นจิตอาสาให้กับทีมงานค่ะค่ายต้นกล้าแสงตะวันในครั้งนี้ประกอบไปด้วยโรงเรียนบ้านเลโค โรงเรียนบ้านซิวเดอร์ โรงเรียนล่องแพ โรงเรียนบ้านทีฮือลือ โรงเรียนบ้านแม่อมกิ แล้วก็แม่ลิดหลวง โรงเรียนบ้านแม่สวด โรงเรียนบ้านป่าหมากที่อยู่แม่ลาน้อย วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เราจะให้น้องๆรู้จักเกี่ยวกับศีลห้า ความดีสากล การเป็นจิตอาสา เราอยากจะให้น้องๆทุกคนที่มาอบรมในครั้งนี้น่ะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมงานหรือว่าพระอาจารย์ที่อยู่ในพื้นที่เขาจะสามารถที่จะขยายงานในส่วนของพระพุทธศาสนาได้นะ
มาเจอค่ายนี้ทำให้นึกถึงสมัย 10 ปีที่แล้วอยู่ชมรมเมล็ดพันธุ์แห่งความดี เมื่อก่อนก็เป็นคนขี้อายไม่กล้าจับไมค์ไม่กล้าถึงไมค์ไม่กล้าร้องเพลงนะครับ ทุกวันนี้หลังจากที่ผ่านกิจกรรมก็การจัดค่ายต่างๆทุกวันนี้ชอบครับชอบถึงไมค์นะตอนนี้ไม่กลัวไมค์แล้วครับผมขอฝากน้องๆรุ่นใหม่นะครับให้รักในกิจกรรมการเรียนก็จะทำให้เรามีงานทำที่ดีแต่กิจกรรมน่ะจะทำให้เราทำงานเป็นนะครับ
วันนี้ได้มีโอกาสมาช่วยเป็นวิทยากรณค่ายต้นกล้าแสงตะวัน ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเป็นวิทยากรมาก่อน เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ ได้เห็นน้องๆ ทีมสตาฟที่เข้มแข็งเป็นผู้นำให้กับน้องๆ ก็มีการแทรกความรู้ทางพระพุทธศาสนาเข้ามา ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ถ้าพูดถึงสังคมสมัยนี้หาได้ยากมากๆสำหรับการจะมาจัดกิจกรรมที่จะมารวมเด็กๆกันเยอะๆแบบนี้นะคะ เพราะเด็กสมัยนี้ส่วนมาก ติดโซเชียลติดโทรศัพท์ติดมือถือติดเกม ก็เป็นวิธีอีกทางหนึ่งที่ให้เด็กๆห่างไกลจากพฤติกรรมเหล่านั้น แล้วก็เด็กๆจะได้นำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งในอนาคตก็ยังสามารถเป็นแกนนำในการดำเนินค่ายต่อจากรุ่นพี่สตาฟแต่ละรุ่น เพื่อสืบต่อให้ค่ายต้นกล้าแสงตะวันอยู่สืบต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ายในครั้งนี้ที่น้องๆมาตามโรงเรียนก็7โรงเรียนด้วยกัน แต่ละโรงเรียนนั้น ทีมงานของพวกเราจะเป็นข้าราชการครูด้วยกัน การจัดค่ายในครั้งนี้ที่จะสร้างเครือข่ายตามพื้นที่ตามโรงเรียน แต่ละโรงเรียนแล้วก็ตามหมู่บ้านต่างๆ ในพื้นที่ห่างไกลเป็นที่ทุรกันดารด้วยได้มาหล่อหลอม แล้วก็ได้จัดค่าย เพื่อที่จะได้เชื่อมสัมพันธ์ เพื่อที่จะได้มีกิจกรรมได้เกิดขึ้น หลังจากที่เราได้จากค่ายในครั้งนี้ น้องๆที่มาอบรมนี้ได้ระดมความคิดจะจัดกิจกรรมดีๆ ให้ได้เกิดขึ้นในพื้นที่ทั้งในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนและตามหมู่บ้านต่างๆของน้องๆเอง การจัดค่ายในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเจ้าภาพผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุน ตามลำพังของหลวงพี่เองทำได้ระดับหนึ่ง ต้องอาศัยท่านเจ้าภาพผู้ใหญ่ใจดี คอยสนับสนุนหลวงพี่ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพด้วยนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสเด็กดอยในแต่ละพื้นที่ได้มีโอกาสมาเข้าค่ายในครั้งนี้นะคะ ได้มาเรียนรู้เรื่องทาน ศีล สมาธิ กฎแห่งกรรม แล้วก็ความดีสากล 5 ค่ะ ได้มารู้จักเพื่อนๆน้องๆต่างถิ่น ได้กล้าแสดงออกในทางที่ดีค่ะ ค่ายครั้งนี้จะไม่เสร็จสมบูรณ์ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยสนับสนุน ขอเป็นตัวแทนขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแทนเด็กดอยทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฉันจะเป็นแสงสว่างให้กับเธอ ตลอดเวลาตลอดไป เพื่อที่วันมืดมนจะได้สดใส เป็นวันใหม่ที่ดีของเธอ